สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินแบงค์นะครับผมที่แพลตฟอร์มออนไลน์รถบ้านคุณชวลิตนะครับวันนี้บอกเลยว่าเป็นฤกษ์งามยามดีครับผมนะครับมีโอกาสมาปล่อยรถกับเจ้า TOYOTA COROLLA ALTIS หนึ่งจุดแปด Sport เลขไมล์เป็นแค่ เจ็ดหมื่น โลให้กับคุณพ่อศักดิ์นะครับพ่อศักดิ์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับพ่อดีถ้าทำได้เลยครับพ่อพ่อเนี่ยรู้จักได้ไงครับพ่อ
ติดตามรถบ้านของคุณชวลิตมาตั้งแต่ที่
ที่เดิมราชพฤกษ์
เดิมนะครับ แต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะได้ซื้อสักที
อื
<laughs> วันนี้ก็เลยมีโอกาสดีก็จะออกคันนี้ไปเป็นของขวัญให้ลูกชาย
ม อืม อ๋อได้ข่าวคันนี้ซื้อให้ลูกชายด้วย
ครับ ลูกชายเขาเรียนจบมา
แล้วก็ลูกชายยังไม่เห็นด้วยใช่ไหมโอ้โห
ยังไม่เห็นด้วยจะไปเซอร์ไพรส์ในวันรับปริญญาที่จะถึงเนี้ย
โอ้ โอ้โหบอกเลยว่าคุ้มมากพ่อพ่อคันนี้เนี่ยมันสวยมากไมล์ก็น้อยด้วยพ่อเนาะแล้วทำไมถึงมาซื้อคันนี้พ่ออะไรเขาถามนิดนึง
มาก เพราะว่าคันนี้ที่เข้ามาไปเจอในคลิปโอ้สวยถูกใจเลย
ครับผม
<laughs> แล้วก็ส่งไปให้ลูกชายดูลูกชายบอกโอเคเลยพ่อแต่ว่ายังไม่ได้บอกเขาว่าจะซื้อ
ถูก อ๋อก็คือมันตรงสเปคด้วยใช่ไหมครับและคันนี้พ่อซื้อเป็นเงินสดจากไฟแนนซ์ครับ
ประมาณนี้ครับผม อ่าคันนี้ซื้อสดเลยครับ
ซื้อสดเลยนะครับผมคุณพ่อมาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
ครับ อ่าผมอยู่นนทบุรีครับผม
นนทบุรีใช่ไหมครับผมวันนี้นะครับคุณพ่อเนี่ยมาซื้อเงินสดขับกลับบ้านเลยนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยที่สำคัญนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีหรือว่า สองหมื่น กิโลนะครับผมนะสุดท้ายเนี่ยผมอยากให้พ่อเนี่ยฝากถึง เอฟ ซี นึงว่าถ้าลูกค้าต้องการรถมือสองเนี่ยรถบ้านคุณชลิตโอเคไหมครับ
อันนี้อยากแนะนำเลยนะครับ ถ้าใครต้องการรถมือสองสภาพสวยๆ แล้วก็คุณภาพมาตรฐานนะครับเชิญที่ครับรถบ้านคุณชวลิตเลยครับ
ครับ โอ้โหขอบคุณพ่อมากเลยครับพ่อสุดท้ายนะครับผมขออวยพรนะครับพ่อให้รถคันนี้นะครับนำพาความสุขความเจริญความรวยให้พ่อและครอบครัวมากเลยนะครับพ่อนะ
ครับ ครับ
หลับขอได้กันหมื่นตื่นได้กันแสนนะพ่อนะขอบพระคุณมากนะครับผมพ่อนะครับสวัสดีครับสุดท้ายนะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถมือสองนะครับโทรเลยครับผม
ครับ ครับ ครับผมครับผม
ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ครับหรือว่า ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด ครับเรานะครับผมมีรถเลือกมากกว่าสองร้อยคันนะครับวันนี้ผมและพ่อศักดิ์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี